สวัสดีครับบ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานครับ
ครับ สวัสดีครับบ่าวตูอีสานบ้านเฮาครับ
มื้อนี้ทักทายพ่อแม่พี่น้องแม่แม่ เอฟ ซี นะครับตลอดจนพ่อแม่พี่น้องทุกๆภาคทุกๆจังหวัดครับเสาร์ของวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ มื้อนี้มาหาหน่อไม้กับบ่าวโตครับ มื้อนี้หมู่หัวสีใดบ่นะครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางลาวน้ำเด้อครับ ตลอดจนพ่อแม่พี่น้องที่จากถิ่นฐานบ้านเกิดไปมีครอบมีครัวไปสู่ชีวิตทางต่างแดนบ่าวดินกับสวัสดีครับ
ครับ
มื้อนี้มาเลาะเบิ่งหน่อไม้ไผ่ป่านะครับตอนเช้าๆมากับบ่าวโตเขาก็บ่ทันได้กินครับเดี๋ยวมาลุ้นนำกันว่าบ่าวดินกับบ่าวโตสิได้หน่อไม้บ่ครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับผม เขาดงเขาป่านำกันครับพี่น้อง เสียปูน
โอ้ย
หลงเสียกันอีก นี่ เอฟ ซี กินข้าวเช้าแล้วบ่น้อครับ เราดินบ่ทันได้กินเลยครับ โอ้ปลาอย่างน้อแล่นลงไปพุ่น ปลาคอน้อยปลาคอกังมา
หาเอาสากเขาได้ไหม
อือพี่น้องครับเบิ่ง หวานตูบโมบ โอ้แม่สุนทราเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้อยู่ครับ ใกล้ๆฤดูเก็บเกี่ยว บ่าวดินก็สิมาเก็บไว้ให้แม่เพิ่นอยู่ครับ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ดอกดองดึงครับ มางามแท้พี่น้อง เฮ็ดปวกแดงบ่โพสากลากให้เห็นเนี่ยบ่ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี เด้อขอบคุณพี่น้องที่สั่งหน่อไม้ นำบ่าวดินเด้อครับ บ่ได้ซื้ออยากซื้อกินนะครับ นี่ครับ แล้วก็นั่งดิน พึ่งพ่นมานั่นไงครับ แต่กระนอบ่ใหญ่ดอกครับ เตานั่งดินครับ นั่งดินพี่น้องครับ นั่งดินดินทราย โอ้ หน่อหนึ่งครับ กำลังผลนะครับ อืม โอ้ หน่องามเลยครับ นี่ครับแม่แม่ครับ สวยงามเลยครับแม่ครับ ครับ อ๋อ เห็นแต่ปลายบน ครับ อืม อ๋อสวยๆเลยครับ เมืองแน่ครับพี่น้องครับ หน่องามๆเลยครับ ครับ นี่ครับ บาดินเอาต้อง ตั้งกล้องไว้ไกลเติบอยู่ครับ เขาไปตั้งไว้ครับ อ๋อ งามเลยครับ สวยๆครับผม ครับ <laughs> หน่องามเลยครับเนี่ยครับ นางดินครับนางดิน โอ้ นะครับ พี่น้องครับ โอ้ย สีชมพูอมม่วงครับ นั่น พี่น้องเบิ้ง งามเลยครับ โอ้นอน สวยๆเลยครับ แบบงามเลยครับแม่ครับ ครับ โอ้ สวยๆครับ ครับงามเลยครับ ถมไป พี่น้องเอ้ยเป็นได้เกิดได้อยู่ได้กินเด้อต้นเบาตัวกำลังถางครับ กำลังถางเอาหน่อใหม่
มุกปานใดกะทิโมนถึงน้ำทนกะทิพา
กำลังถางเอาหน่อใหม่ไงน้องงามมาโอ้ไก่กออยู่
ครับงามดีครับ
เห็นแต่ปลายพ่นโพโวอยู่คนครับ พี่น้องครับ พี่น้อง หน่อใหม่
อุ้ย
<laughs> เตาครับเตาบางหันเบาเบาดอโตได้อีเป่งเพิ่น อันนี้รุ่นรุ่นน้อยรุ่นจิบจิบครับ
ครับ ไอ้ดินมาได้อีกขางนึงครับพี่น้อง
<laughs> นี่
โอ้ครับหน้าดินเตาหน้าดินงามขนาดครับ
เต่านั่งดินครับ ว่าไงดอกครับ
ไอ้ครับเล่นจนมันยังโผล่ขึ้นมาให้ได้เนาะ
อืม นี่
โอ้ครับ
สองเตาครับคุณ
ครับงามงามครับครับ
ครับผม ถมไว้พี่น้องขวดแล้วก็ถม
แต่เราไม่มีอีกบ่น้ำมูล
นี่ครับ มันนอตาหรือนอ อันนี้เพิ่นละพี่น้อง นอดินยานเป็นนอตาอยู่บ่ โอ้ย หืม นอหมกหมกเลยครับ นอนี่เป็นจังได้ พี่น้องป้องไป ขึ้นขึ้นน้ำแกงสิก็ขึ้นเลย ขึ้น หนอนนั่งดินอ่อนๆเลยครับ นี่ หนอนนั่งดินหน่อย ตุ่ม อ้าวกระบอกหน่อยปันไหนหรอพี่น้อง พอดีตุ่มอยู่ครับนะ หนอต้มหนอต้มครับ ครับ อ๋อ อุ่นออกมาขาวๆเลยครับ มาก ขาวๆสวยๆเลยครับ ครับผม น้ำขึ้นมาแบบเร็วเลยครับ นี่วาวดินมาพอนอนึงครับนี่ครับ ครับ โอ้ นอนครับ ฝนก็สิตกแล้วครับแม่ๆครับ ครับ โอ้ย ครับ ตบฝนครับพี่น้องเอ้ยบ่สิกำลังสิหามวนๆครับ มันสิได้ทายถ้ำต่อไปบ่ล่ะครับพุ่นล่ะฝนมา
ครับฝนก็แห้งครับ
พากันหลีอยู่กอหน่อไม้พี่น้องเบิ่งแหน่บ่าวโตคดลองงอง
ครับ
ขากล่องกะหัก
มื้อหน้ายันได้ตัดเอา
ครับ
<laughs> งาไผ่มาเสียบเอาไว้บ่จัง
ครับเบิ่งแหน่ครับน้องดินกำลังได้งามๆครับ โอ้ยฝนตก
ครับ
ผมผลงานการหาหน่อไม้ของบ่าวดินกับบ่าวโตครับ กำลังสิหามวนๆน้องดินกำลังได้เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ยเพิ่นน่ะนี่ของบ่าวดินครับ
ขากล่องกับมนบุขากล่องก็
โอนบ่าวโตครับ ให้แล้วขากล้องหัก แล่นหลบฝนกับกอหน่อไม้ <laughs> ฝนกระตกพี่น้องเอ้ย โอ้ยเศร้าไห้เศร้าไห้ <laughs> จะซื้อไหมขายหน่อไม้ได้จะซื้อไหม
ว่าถึงเลขอื่นนี่เหรอ
เอามืออื่นเลขออกบ่
คิดว่ามันที่หนึ่งหมดบ่
<laughs> นี่ของบ่าวโตครับ
โอ้ยหน่อไม้ก็ได้ซ้ำนี่ขากล่องแถม
เมืองขากองบ่าวโตกะฮัก
หักอีก ครับ
ขาดเครื่องบ่เป็นหยังดอกครับพากันแล่นหลบฝนเขากอหน่อไม้ครับพี่น้องผม นี่ครับอันนี้ของบ่าวดินครับ ครับ กำลังหามันมวนๆคือสิหาต่ออีกบ่ได้ครับมื้อนี้เพราะว่าฝนแห้งย่านกล้องเปียกน้ำครับอีกจังนึงน้ำก็ขึ้นเร็วน้ำครับนี่ครับก็สิพากันกลับละครับ ครับผมบ่าวดินกับบ่าวโตก็สิกลับละครับฝนห้ำก้นห้ำดากละครับพี่น้อง <laughs> เปียกเอเล่ครับกำลังหาหน่อไม้นั่งดินมวนๆครับพี่น้อง เมื่อกี้นี้บ่าวโตแลนหลบฝนกับบ่าวดินนะครับเขากอหน่อไม้ขากล่องไปของกอหน่อไม้หักซ้ำครับ ฝนลงมาแบบแห้งครับเมื่อกี้นี้น้ำก็ขึ้นเร็วครับบริเวณที่บ่าวดินกับบ่าวโตมาหาหน่อไม้นี่น้ำกำลังล้อมรอบขึ้นมานะครับ นี่ก็สิหาต่อไปบ่ได้ละครับฝนก็ตกแห้งครับบ่าวดินขอบบุญขอบคุณเด้อครับ
ครับ
แม่แม่ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องทุกๆหม่องทุกๆบอนทุกๆภาคทุกๆจังหวัดครับ พ่อแม่พี่น้องทางต่างแดนทางต่างประเทศนะครับที่เขามาเยี่ยมมาชมลูกหลานนะครับบ่าวดินฮอยดินอีสานนะครับบ่าวโตนะครับ อีสานบ้านเฮาครับตลอดจนบ่าวบอยบ่าวน้องเมฆนะครับลูกหลานมาให้ดินสุขุสุขคนก็ขอบบุญขอบคุณครับให้พี่น้องอยู่ดีแม่งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีคร
ครับ ครัับ
บฝนสิมาแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ